สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมเมาดำครับพี่น้อง สวัสดีครับมาพี่น้องวันนี้เขาไปตามล่ามิมกันครับเห็นลายมือละบ่ได้เอาจากมือมือนี้นะครับตามพี่น้องไปเอามากับหลานครับตั้งหลังคุณ มากับน้องนิ้วครับ คนสิพาไปเอาครับมือนี้ ไปครับพี่น้อง อุ่นนะครับจุกอไผ่ก่อนนี่นะครับเป็นมา เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งไกลๆครับ มาพี่น้องหางปลากันนะพี่น้องมาเลย ไปครับ พี่น้องเบิ้งอันนี้ครับ งามเลยครับหางนี่ หางใหญ่ครับ ก็สิเขาต้องทางกันครับ ทางครับ งามงามดีครับ ไม่ต้องใส่ยังครับผ่าฟันหน่อยเลยครับ เป็นทางกันนะพี่น้อง คูณ ลุ่มควรจังหน่อยกันนะพี่น้อง โอ้ หางไงหางลมควรครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยนในพันใหญ่มาครับบัดนี้
ข้างนั้นตรงนี้จุด
โอ้กลมหลุดครับ ลมควนแล้วครับลมควนแล้ว โอ้หัวหน้ามา
ผมผู้รู้
เต็มบุ้งอยู่ งามหัวใหญ่ มาต้องเอาให้คุ้มครับมือ
โอ้หัง
โอ้ยอยู่สูงพอกระเทือนเนาะ ได้ขึ้นเอาได้บัดนี้
เนี่ยปัญหามันถึงได้เลย เนี่ย
งามมันไง ทางปลาขึ้นนะพี่น้องมันอยู่หก นี่ก็ปาดเลยเขา
ไง ไม่ดีเลยวะ
เขาปาดแล้วมั้ง โอ้
โอ้
หัวน้ำ
หัวน้ำซ้ำ
หัวน้ำ โอ้น้ำไหล
ลงต้นเลย
แล้วยีจวดเลย ไปเอา
วันบ่ได้
นะครับ น้ำมันหัวน่ะ อยู่จดแล้ว
ขาดดิ
ฮะ ขาดแล้วงานนี้
โอ้คุณนะน้ำนะ ย่อยเลย
เดี๋ยวขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว
เหลืองานนึง
โอ้ย มาใส่ถุงใส่ถุง โอ้ มาจับเอาจับเอา เอาจับเอาจับเอางานนี่นะน้ำพ่อนี่
อื
โอ้ย
ม
ยาเพิดหัวน้ำ
งามเก็บมาเลยเก็บมาเลย เก็บมาเก็บมาอ๋อ
คุณจับเอา
ไปครับ ไปพี่น้องคุณ คนหาเชียงคุณ ได้เยอะ
เลี่ยน
ไปครับ ไปกินกับเขาครับ
กินเลี่ยน
มาไล่กินกับเขาพอดีเลยไปครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ไปเบิ้งข้างไม่กันนะครับพี่น้อง
สิพาพี่น้องเด้อค่ะมาเบิ้งเนี่ยค่ะ ต้นผักกุ้มค่ะเต็มเลยค่ะเต็มริมสวยแต่ว่าในต้นผักกุ้มเนี่ยนะค่ะมีอาหารราคาแพงเด้อพี่น้องซ่อนอยู่ในนี่ค่ะเป็นอีหยังพี่น้องรู้ปะค่ะไข่มดแดงค่ะแต่ว่าสิเอาจังใดเนาะค่ะอุปสรรคเฮาก็ได้พูนมึงดูค่ะพุ่นน่ะเอาเพกโตออกก่อนเถอะเพกก้นเรือไปพุ่น สิให้หน้าแง่อุ้ย สิให้หน้าแง่เด้อค่ะเพราะว่าเสริมเป็นคนนั่นทายทำนายหูดำเพิ่นเป็นคนนั่นพายเรือค่ะ
ไปมาเนี่ย
ถอยก้อนให้อันตั้งลำก่อนเถอะ ค่ะเดี๋ยวเราตั้งลำก่อนเถอะค่ะปูนพี่น้องเห็นปะพี่ตาง่ายๆค่ะคุณน่ะ คุณน่ะ
ปาด
เลยค่ะ
ยันแต่บ่มีใคร
คอยว่าหมีเอา ตะเกียตะเงียอยู่โคกก็ยากแล้วเนาะอันนี้มาแง่ถึงน้ำต้องจับแนวไว้น้ำดิน คนดันเหลือแหละ ว้ายพี่
ดูใจ
โอ้ใครดี
โอ้ยโยน
ใครงามเลยอ่ะ
โยน
ว้าวโอ้ โอ้พี่น้องใครงามเลยค่ะถ้าว่าเขาจะเห็นหงบ่ค่ะเดี๋ยวเบิ่งถึงลุมเนาะค่ะพี่น้อง
ตามเลย
นี่ริมสวยน่ะ ไข่สวยเลยแหละไข่งาม
ใครอยู่ไหมเบา
มีสองหาง ต้นนี้สอง เอาเรือไปอีกแล้ว
แต่ว่าต้นนี้สิบ่มีใครหลาย
มันยากเด้อเรือจะต้องขัดเรือดีๆเนาะ
โอ้สามหังตัวน่ะ
สามปะ
โอ้อันนี้ยศ
ว้าว เนาะพี่น้องจะอ่อนซ้อนน้ำค่ะคันเห็นน่ะ อันนี้น่ะเสริมท้ายทำแบบว่านั่นมันอยู่ลุมพี่ซื้อๆนี่เนี่ยค่ะ แต่ว่าคนเขานี่แหละสิอยู่เรือจังไดปะเนี่ย <laughs> โจกไปใส่หลังนะ
แล้ว
<laughs> ไปค่ะอย่าเพิ่งออกมาหลังนี่เด้อค่ะ
ปอคอลงน้ำ
นี่เด้อค่ะได้กินหลายทางอีหลีค่ะเนี่ยมาริมสวยน่ะมีหมด นอกเหนือจากหันก็ยังเหลือผักกุ้มนี่นะค่ะเป็นผักยอดฮิตที่ว่าเพิ่นเอาน้ำไปอันอหย่างก่อขั้นสมเด้อค่ะ
เอาเข้าไปตัว
เอานี่กัน
<laughs> ได้มาพี่ละ
ตำเลย
โอ้พี่น้องมึงดูค่ะ
นี่
นี่ป่ะ โอ้ยหางเป่าตัวน่ะ แต่ไงอยู่ถึงโคกกันยังยากเลยค่ะอุ้ยอุ้ยอันนี้ไข่สวย อันนี้ไข่สวยค่ะโอ้ โอ้ งามค่ะ โอ้ยมืดเนาะพี่น้องเนาะ
ตกลงน้ำหมูตุ้ม
ตามล่าต่อพี่น้องเห็นว่าค่ะยอดนี่แหละ
โอ้มีแม่ปิ่งเนาะ
ไม่สางติ ไม่ไพ่เบา แต่ว่าไปแตกเร็วๆดิล่ะ หางไงนี่คอยมีใครงามๆด้วยเนี่ย เบรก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  เบรกเบรกเบรก
เบรกไหมไอ้บอม จะเข่าบ่
เอาเข่าคนนี้ จริงๆว่าเข่าอันนี้จังๆเนี่ยอันนี้จังๆเนี่ย ผักผสมตึงแน่เนาะอู้ตึงกะหลายอยู่ตึงกะหลายอยู่ผักกระเสียบตึงกระเสียบ
หมดกระเทียบ
โอ้โอ้ อหย่างขนาดไข่ผักหรือไข่ตึงเถอะ สมกันเนาะ ไปค่ะ พี่น้องโอ้
มันบ่เขา
บ่เขาไอ้เล่ มีอยู่บนอ่ะ
กูน่ะตกลงน้ำตุ้มจิ้มตุ้มจิ้มอยู่
โอ้ยมีแต่ไข่ผัก
เซตอาหารป่าหมด
เอาลวดเอาลวดเอ้ลวด
ไข่ผักแล้วมันลาบแซ่บ
ไม่ได้กวนทั้งมันละ
ไข่ผักแห่งลาบแซ่บตัวเนาะ
เหลือได้
แต่อยู่โคกก็ยังไงยากพี่น้องวันนี้เงี้ยลงมาหลังปะเนี่ยกะคนอยู่นอกเรือโอ้คนอยู่ในเรือแบบเนี้ยถือมดตอด ตัวใหญ่ก็มีอยู่ เป็นไข่ผสมนะคะ เป็นไข่ผสมกัน นี่ค่ะพายเรือแง่เอาเด้อค่ะคนแง่ <laughs> มึงดูพี่น้อง มัดไว้ก็ได้พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งอยู่บ้านเนาะค่ะนี่แหละค่ะแง่อยู่บนโคกก็ยังภาษาใจยังแง่อยู่ในน้ำอีกเด้อค่ะแง่มดแดงก็ได้พี่น้องมื้อนี้เอาถึงมิมเอาถึงอันนี้เนาะค่ะสิพาพี่น้องอัน แง่ไข่มดแดงแล้วสิพาไปล้างมดแดงน้ำค่ะได้มิมแล้วก็ได้อันมดแดงน้ำค่ะ มาพี่น้องมึงดูค่ะ ได้ปะ แดดอ่อนละ โอ้งามปะพี่น้องปลากระจกค่ะ ลอยขึ้นผังถึงผู้ดาวพี่น้องมึงดู <laughs> อวสานแอนี่ อวสานแอนี่พี่น้องมึงผู้น่ะ มึงค่ะ เต็มเต็ม เต็มเลยผู้น่ะ
สั่นไงอยู่
มันมาสั้นเอาบัง พี่น้องมาปลดไส้นี่มันเนี่ยค่ะ มึงเนี่ย ทอดกรอบๆค่ะโอ้โตใหญ่เนาะเฉพาะมันแพ้มันใหญ่ค่ะเนี่ยแพ้ได้แล้วเนี่ยรุ่นเนี่ย ได้ปลดสบมันไอ้แหล่แต่ละตัวมัน เพราะว่าปลดด่างนั่นซะปะเนี่ย อวสานแหละพี่น้องแห่ด่างเนี่ย ดูค่ะพุ่นน่ะ ผ่ากระจกค่ะ หลายอวสานเดี๋ยวเขาต้องไปเอาแห่ด่างนั่นค่ะ บรรยากาศยามค่ำแล้วพี่น้อง เมื่อนี้ก็ล่อเอาเขาไอ้ลายย่างแล้วค่ะ ปลาก็ได้ว่านดูอยู่ค่ะช่วงค่ำมาเพิ่นก็เก่งขึ้นเนาะเพิ่น เก่งวิชาขึ้นค่ะเอาก็เลาะจอบเบิ่งกันเดี๋ยวสิพาพี่น้องกลับแล้วล่ะค่ำละค่ะมื้อนี้ก็มาเล่นเมิดมือค่ะ ม่วนหลายพี่น้องมากหลาย มาทงมาอย่างเนี่ยม่วนหลายพุ่นน่ะมีกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างหน้าพุ่น ขาวพุ่นนะค่ะอยู่ย่านนั่นแหละพี่น้อง ไปค่ะเบิ่งบรรยากาศยาม หัวค่ำ
มันสั่นบ่ออกคือเอาหมูอ่อนนี่นี่
อันนั้นมันติดติกลับกันได้ปะเนี่ยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านค่ะในคลิปนี้เนาะค่ะการนั่นแหละรวบรวมมาค่ะว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันเพิ่งมีไข่มดแดงเนาะค่ะมีปลา หาปลาละไก่เอานิ่มค่ะ ไปเบิ่งผลงานเพิ่นน่ะม่วนหลายค่ะมากับพุ่นละไหนอุดมพายเรือจนลอยแหละพี่น้องไปค่ะไปน้ำกันค่ะ ค่ะไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะค่ะ มาพี่น้องฮอดบ้านแล้วค่ะมือใดก็ได้หาแตะมดแดงแล้วค่ะ
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง อืม
ก็ได้หลายอยู่ดอกพี่น้องมันเป็นไข่ผากผสมไข่อันนี้อย่างก่อน
จึง
ไข่ผากผสมไข่ตึ้งบุดาค่ะเห็นบ่ที่จริงบ่เป็นไข่ผากได้เถอะเบิ่งสิหยิบจูเบิ่งเป็นไข่นางน้อยนะค่ะ เห็นบ่ค่ะ คันเป็นปล่อยมันมาอีกน้อยนึงมันจะเป็นไข่ตึงนะค่ะ เพิ่นบ่เป็นไข่ผากเด้ไข่ผากเป็นตัวนี้นี่ที่ลอยอยู่เนี่ยเพิ่นเอิ้นไข่ผากค่ะเนี่ย อันนี้ไข่ผากนะค่ะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเอิ้นไข่นางน้อยนะค่ะเป็นไข่มดแหละแต่ว่าเป็นไข่ตัวน้อยเพิ่นนั่นนะไข่ตัวนี้น้อยดอกค่ะก็ได้หลายอยู่เบิ่งเสริมสิเทตู้เบิ่งมาเนี่ยเอามดดำออกหมดละ
เขาก็รู้เลยนะ
อืม ทีเลยเถอะนี่
จังว่าคอมเมนต์ว่าอีกหน่อยนึงเนาะ อีกหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้ออีกหน่อยนึงเพิ่นสิเป็นอันไข่ไงเนี่ยดูพุ่นน่ะ เสียดายเอาลืมขาวเกือบล่นพอดีเต็ม โอ้ยโอ้ยอาละวาดละ
อืม ไข่งาม
ไข่งามค่ะ เดี๋ยว หยิบออกก่อนบึดหนึ่ง จานมาเถอะ
อืมโอ้ได้หลายอยู่
หลายพุ่นน่ะ อันนี้ก้อยได้เลยนะค่ะ ไข่มดโอ้ที่จริงน่ะไปตอบอีกได้อาทิตย์ เพิ่นสีใหญ่อยู่เด้อค่ะเพิ่นบ่แม่นไข่ผากมาเบิ่งแล้วเพิ่นเป็นไข่น้อย แสดงว่าหางเพิ่นหัวตะเริ่มก็สิแม่นล่ะมารอบที่แล้วยังบ่เห็นหางมดแดง
ปีเอา
เดี๋ยวค่ะ นิดนึง นี่ นี่ก่อน
บีบน้ำออก
มันบ่มีน้ำ
นี่ อันนี้เฉพาะไข่นะค่ะ เดี๋ยวสิมาแยกตรงนี้อีกก่อน
อีปอบ
ไข่หมด ไข่หมด ดูค่ะคุณน่ะ ไข่หมด หน่อไม้กะต่าหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาค่ะ พี่น้อง
ระวังมือนะเด้อ
ระวังมือเด้อ เอาปลาคาบของลงมาแล้วพวกหนึ่ง เบิ่งค่ะ อ๋อ คุณน่ะค่ะ เบิ่งคุณน่ะพี่น้อง สดๆ เด้อค่ะ เพราะว่าเขาน็อกได้เต็มที่อยู่เนี่ยค่ะ เห็นปะ เนื้อแข็งเป๊ะเลยค่ะ นี่ สดๆ น็อกไว้ค่ะ
ใช่แล้ว
นี่แหละผลงานค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเฉิ่มก็สรุปผลงานให้เบิ่งเนาะค่ะ ปลาก็ได้ถังหนึ่ง แล้วก็หน่อไม้ก็ได้กะต่าหนึ่งค่ะ ไข่มดแดงก็ได้ก้อยหนึ่งค่ะ มื้อนี้ก็ได้หลายอย่างเนาะ แล้วก็ได้นิ่มอีกถังหนึ่งค่ะ กำลังทำจัดการบีบน้ำอยู่ ยืมจานนี้เนี่ย น้ำเลี้ยงนี่ นี่กำลังจะเฮ็ดเป็นน้ำผึ้งนะคะ เอาไว้ใส่แยมใส่ขนมปัง หรือว่าจะเฮ็ดไว้ใส่ไอ้น้ำมะนาวกินเนาะค่ะ เนี่ยจะแซ่บที่สุด อันนี้เพิ่งจะบีบเด้อค่ะ เดี๋ยวกำลังไล่บีบอีกอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมดกัดค่ะ